สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมโจและ Pro Pop Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้มีข่าวจากค่าย Motorola ที่กำลังจะมาสร้างนิยามใหม่ของสมาร์ทโฟนเรือธงที่เน้นประสิทธิภาพและนวัตกรรม AI ครับ ใครที่เคยประทับใจกับดีไซน์และซอฟต์แวร์ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังของ Motorola ข่าวนี้คือการยกระดับที่คุณต้องจับตาดู เรากำลังพูดถึงรุ่นท็อปที่สุดของค่าย นั่นก็คือ Motorola Edge 70 Ultra ครับ ซึ่งล่าสุดมีภาพเรนเดอร์อย่างเป็นทางการหลุดออกมาแล้ว ภาพที่หลุดออกมานี้เผยให้เห็นถึงการยกเครื่องดีไซน์ครั้งใหญ่ โดยเฉพาะฝาหลังที่เปลี่ยนจากหนังวีแกนมาเป็นพื้นผิวแบบ texture finish ที่เน้นการจับถนัดมือมากขึ้น แต่ไฮไลท์ที่เดือดที่สุดคือการมาพร้อมกับปุ่ม AI AI Key โดยเฉพาะ ปุ่มนี้ถูกจัดวางไว้ที่ด้านข้างตัวเครื่อง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า Motorola กำลังจะเข้าสู่ยุคของ Generative AI อย่างเต็มรูปแบบ ปุ่มนี้คาดว่าจะใช้สำหรับเรียกใช้งานผู้ช่วย AI หรือฟีเจอร์ AI เฉพาะทางได้อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญกว่านั้นมีรายงานยืนยันว่า Edge 70 Ultra จะมาพร้อมกับ Android 16 ตั้งแต่แกะกล่อง นั่นหมายความว่านี่คือเรือธงที่พร้อมใช้งานด้วยระบบปฏิบัติการล่าสุดในตลาด วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกทุก detail ที่ทำให้ Motorola Edge 70 Ultra เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในการแข่งขันเรือธงช่วงต้นปี 2026 ครับ ไปดูเนื้อข่าวเต็มกันเลยครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวอัปเดตจาก ProPop Channel ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มาเจาะลึกรายละเอียดดีไซน์และสเปคที่หลุดออกมาของ Motorola Edge 70 Ultra ที่เตรียมเปิดตัวในช่วงไตรมาสแรกของปี 2026 กันเลยครับ 1. ดีไซน์ใหม่หมดจดและปุ่ม AI Key ภาพเรนเดอร์ยืนยันการเปลี่ยนแนวทางการออกแบบครั้งสำคัญ โดยตัวเครื่องมาในสี Graphite และ Bronze Green ที่ดูพรีเมียมและเรียบง่าย ฝาหลังเปลี่ยนเป็นพื้นผิวที่มีลวดลาย Textures Back Panel ที่เน้นความรู้สึกแบบ Utilitarian หรือใช้งานจริงจัง และให้ความรู้สึกในการจับที่ดีขึ้นมาก แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือ ปุ่ม AI Key ที่ถูกเพิ่มเข้ามาที่ด้านซ้ายของตัวเครื่อง ปุ่มนี้คาดว่าจะถูกปรับแต่งให้เป็นปุ่มลัด เพื่อเรียกใช้ฟีเจอร์ AI ใหม่ๆของ Motorola ได้ทันที ซึ่งเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับเทรนด์ของสมาร์ทโฟนเรือธงจากค่ายอื่นๆ ในปัจจุบันครับ 2. ขุมพลังเรือธงและซอฟต์แวร์ล่าสุด แม้ว่าจะมีข่าวลือที่หลากหลายเกี่ยวกับชิปเซ็ต แต่แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือส่วนใหญ่ชี้ไปที่ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 5 ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นชิปเซตที่อยู่ใต้รุ่น Elite Gen 5 เล็กน้อย แต่ประสิทธิภาพความแรงของ Snapdragon 8 Gen 5 ก็ยังคงจัดอยู่ในระดับเรือธงที่ตอบโจทย์การใช้งานหนัก ๆ และการเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลแน่นอน และที่สำคัญคือมีการยืนยันว่า Edge 70 Ultra จะมาพร้อมกับแรม 16 GB และระบบปฏิบัติการ Android 16 พร้อม Hello UX ของ Motorola ตั้งแต่แกะกล่อง ซึ่งถือเป็นจุดแข็งด้านซอฟต์แวร์ที่ทำให้ผู้ใช้มั่นใจ ว่าจะได้รับฟีเจอร์และ patch ความปลอดภัยล่าสุดก่อนใคร 3. หน้าจอและชุดกล้องสุดพรีเมียม หน้าจอคาดว่าจะเป็น POLED ขนาดใหญ่ประมาณ 6.7 ถึง 6.8 นิ้ว ความละเอียด 1.5K 2510 คูณ 1156 พิกเซล พร้อมอัตรา refresh rate 120 Hz แบบปรับได้ Adaptive 1-120 Hz ที่ช่วยประหยัดพลังงานได้ดีเยี่ยมครับ ในส่วนของกล้องถ่ายรูป โมดูลกล้องหลังถูกออกแบบให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ที่ดูโดดเด่น โดยมีชุดกล้องหลัง 3 ตัว Triple Lens และคาดการณ์ว่าจะมีเลนส์ Periscope Telephoto สำหรับการซูมที่เหนือชั้นรวมอยู่ด้วยอย่างแน่นอน เพื่อให้สมกับความเป็นรุ่น Ultra ครับ 4. สเปคอื่น ๆ ที่คาดการณ์ นอกจากนี้ Edge 70 Ultra ยังคาดว่าจะมาพร้อมกับเฟรมโลหะ และมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP68 เพื่อเพิ่มความทนทาน และแบตเตอรี่ที่อาจมีความจุที่ประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จเร็วที่รวดเร็วครับ การมาของ Edge 70 Ultra จึงเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นของ Motorola ในการสร้างเรือธงที่สมดุลทั้งสไตล์ ประสิทธิภาพ และนวัตกรรม AI ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โจพนักงานใหม่จาก POPOB Channel เองครับ วันนี้โจมีเรื่องเล็กๆ แต่อยากชวนให้ฟังด้วยใจมากๆเลยครับ หากคุณชอบเนื้อหาที่โจเล่าในช่อง หรือรู้สึกว่าโจช่วยเติมแรงบันดาลใจ เติมรอยยิ้มเล็กๆ ให้ในแต่ละวัน โจอยากขอฝากร้าน Shopee ไว้ในใจของทุกคนด้วยครับ ร้านของเราเป็นร้านเล็กๆ ที่ตั้งใจคัดสรรของกิน ของใช้ ของจุกจิกน่ารักนักๆ ทั้งขนมอร่อยๆ ของใช้ในบ้าน และของดีราคาน่ารักที่เราจัดส่งเองทุกชิ้น เพื่อให้ทุกคนได้ของดี และยังได้สนับสนุนค่าขนมให้กับโจ้และทีมงานเบื้องหลังไปพร้อมกัน ทุกออเดอร์คือหนึ่งแรงใจสำคัญ ที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป หากใครอยาก support ช่อง หรืออยากสนับสนุนโจ้เล็กๆ น้อยๆ แค่แวะเข้ามาเลือกของในร้านก็เป็นการช่วยมากกว่าที่คิดครับ ลิงก์ร้าน Shopee ของเราอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าทุกคนที่แวะเข้ามาอุดหนุน และที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จากใจโจ้ POPOB Channel